ขายส่งลูกเรียนลูกเรียนได้ ย้อนแหละย้อนควายละ เฉลี่ยก็กัน มันก็ควาย3 ปีก็ราคา30,000เนาะ30,000ปลายๆนี่แหละก็ กันฮอด4-5 ตัวก็ได้อยู่แสนกว่าบาท
สำบายดีอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับมื้อนี้ปัญญาลูกอีสานสิพามาเบิงวิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เลี้ยงควายทามอยู่ในเขตลุ่มน้ำหนองหานซึ่งเป็นถือว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอีกหม่องหนึ่งที่มีความสำคัญในภาคอีสานนะครับ หรือภาษาอังกฤษเพิ่นก็ว่า wetland เนาะซึ่ง รอบๆลุ่มน้ำหนองหานก็สิมีอาชีพหลากหลายครับ บ่ว่าสิเป็นต้มเกลือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหาของป่าหาปูหาปลา เลี้ยงควายนี่นะครับเลี้ยงควายทามนี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของผู้คนมาตั้งแต่โดนตั้งแต่บรรพบุรุษจนฮอดปัจจุบัน เดี๋ยวไปเบิ่งวิถีของเพิ่นครับว่าเพิ่นสิสะท้อนนะครับกับวิถีชีวิตตอนนี้กับอดีตเป็นจังไดโดยเฉพาะขณะนี้มีโครงการขนาดใหญ่เข้ามานะครับวิถีชีวิตเพิ่นเปลี่ยนบ่เดี๋ยวไปติดตามกันครับ
เศรษฐกิจเนาะใช้จ่ายในครัวเรือน ก็เฒ่าแก่เราก็จักสิไปไสคือว่านั่นแหละ แต่ว่ามันได้อยู่ใกล้ครอบครัวหนึ่งก็ได้เฮ็ดนาทำนา เลี้ยงควายไปนำนะ
กี่แล้ว
ต่างก็หลายแต่กี้มัน
ต่างหลายเนาะ
ควายเหลือหลายบัดมามีโขงขี้มูลก็ขายกัน ก็เปรียบย้อนขึ้นหลังแต่บ่ทันมีโขงขี้มูลก็ แต่ก่อนแต่พุ่นละดีสำหรับผู้เลี้ยงควาย ผู้หนึ่งก็ว่าอัตคัดหม้องเลี้ยงมันน้ำอยากหลายน้ำอยากเขาเจ้าตึงน้ำไว้หลายซึ่งลอกรอฟัง
เพิ่นลอก
มันเหลือเดี๋ยวนี้ ให้ว่าเหลือร้อยละ10แล้วไป ยังบ่สิบ่ถึงซ้ำพุ่นละ
เกือบมันสิหมดแล้วนี่
เกือบหมดพุ่นละ
มันเหลืออยู่4-5 คนหนึ่งเพราะว่าถ้าลอกเลิกแล้วมันก็ไปบ่ได้ดิบัดนี้ เพราะว่ามันบ่มีหญ้าดิน้ำตามซ่านตามหยังมันก็บ่ค่อยมีหญ้าดิค่ะมันลอกเลิกแล้วหมดแล้ว ให้ว่าสุดจนฮอดบ้านตีดอนแก้วพุ่นน่ะแต่ทางผู้นี้บ่มีรายได้หยังก็อยากเลี้ยงบัดนี้ ถึงมันสิยากปานใดก็ต้องบืนหาหม้องเลี้ยง เพราะว่ารายได้เฮามีจำนี้เด้เฒ่ามาแล้วมันไปหากินบ่ได้เด้นี่ ก็ต้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปตามธรรมชาติ เฮ็ดนาก็เกือบสิบ่ไหวแล้วมันเมื่อย เดี๋ยวเนี่ยก็มาย่างเลี้ยงควายเลี้ยงหยังกับนาเขาก็อยู่ไปเรื่อยๆหนึ่งขี้ควายเฮาก็ได้มีประโยชน์ ไปใส่ผักใส่หญ้าใส่นาใส่หยังเฮา ดี สำพวกนี้มันก็ดีของแบบว่าเฮาบ่ได้ไปซื้อสารที่เมมาใส่ มันก็ดีแนวจังซี่ล่ะก็สิได้เลี้ยงได้หยัง ซุมบ่มีเงินมันก็เอาควายอยู่ขี้ควายคอกเฮามาใส่
พ่อเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาแต่โดนไปพ่อ
ห่วยผมมามัน30 ปีแล้วครับ
อันนี้พ่อมีแต่งัวบ่มีควายบ่
ควายก็มี
ควายอยู่ไสพ่อ
ควายอยู่ทางพุ่นละทางตะวันออกบ้านพุ่นละ
อ๋อวันนี้มันบ่ได้ลงมานำกันบ่
ยายเพิ่นไปเลี้ยงทางพุ่น บ้านเพราะว่ายายก็เลี้ยงทางพุ่น ก็ต้านทางพุ่นนะผมก็จะได้ผมปล่อยมาเด้นี่ ยามมื้อแลงผมก็มาลัดเอาจังซี่แหละ
อ๋อปล่อยมาแต่พุ่นบ่
ครับยามมื้อแลงมายามมื้อเช้ามาส่งมันพี่
อ๋อ
ยามมื้อแลงได้เวลาผมก็มาลัดเอามาเอาขามมาจังซี่แหละ นี่แหละยามนี่แหละนี่เช้ามีแห้งแน่
อันงัวของพ่อเนี่ยมันคือยังเป็นงัวลอยน้ำ
ที่ว่าฝึกเอาครับ ฝึก ที่แรกก็ฝึกแม่กับลูกนี่แหละ ฝึกไปฝึกมาก็ แม่พาลงก็ลงไปนำแม่ละบัดนี้ ตามบุญตามกรรมเพิ่นละบัดนี้หากินอยู่นำมันทั้งกลางโน่นนั่นละ ครับ เพราะว่ามันบ่มีวังเลี้ยงเลยครับ มันบ่มีวังไปเด้จำเป็นก็ได้ลงนะ ลอยน้ำไปก็ได้ไปนะเพราะว่ามันมีวังไปแล้ว มีวังเดียว ที่หากินได้เพราะเลี้ยง อาชีพเลี้ยงท้องเลี้ยงใส่ได้แต่ละมือครับยังไปได้เยอะนะถ้าบ่มีวังนี้คือจบไปเลย ในวาดรูปบอระบาดที่หลัง เศร้าเมียเนี่ยนะนาน้ำนี่ก็เลี้ยงน้ำมูนี่แหละน้ำคู่นี่แหละ ถ้ามันมีตัวนี้หยุดตัวนี้ไว้นี่ก็แสดงว่าไปบ่ได้เลย เมื่อยไปบ่ไหว ต้านบ่ไหว
แต่ว่างัวนี่มันฮู้แล้วว่า
ครับ
มันบ่ไปไสแล้ว
บ่ไปไสแล้วครับ เพราะมันอยู่ทางโน้นเลยนะ ง่วนบ่ไปนะ ที่ว่าควายนี่ไปนี่บูป่าไปทั่วทิศทั่วแดนนี่มันก็เลยลำบากเลยคิดนำเพิ่น เลยย้านมันต้านบ่ไหวไปบ่ไหวนะผู้หญิงนะ เอาเฟี้ยงเอาหยังให้มันกินนะยามหน้าฝนนะ หน้าฝนนี่สิตุนเฟี้ยงมาให้เด้ เก็บเฟี้ยงไว้ให้ได้หลายนะ คันบ่ซั่นนี่ไว้ไปบ่รอดตายอย่างเดียวบ่มีแนวกิน
ครับเป็นจังไดน้อได้เบิ่งได้ชมนะครับได้เห็น การสะท้อนนะครับของพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่น อยู่กับลุ่มน้ำหนองหานอีหลีเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาตะปูตะเข้าตะพอตะแม่นะครับมาพอยุคปัจจุบันก็มีการพัฒนาซึ่งการพัฒนานั้นนะครับก็อาจจะได้ประโยชน์บางส่วนแต่ผลกระทบก็มีเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นบทเรียนนะครับให้โครงการขนาดใหญ่ที่เวลาสิพัฒนาหยังนะครับก็สิต้องมองเห็นความสำคัญของคนทุกๆกลุ่มให้มีความเท่าเทียมกันนะครับบ่ได้มองการพัฒนาเพียงด้านเดียวนะครับเพราะฉะนั้น วิถีควายทามนะครับซุมื้อนี้ควายตัวละหมื่นควายตัวละแสนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีควายก็ซ้ำมีทรัพย์สมบัติมีทรัพย์สินอยู่ในมือนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีสามารถเป็นเงินออมได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ควายก็มีความสำคัญงัวก็มีความสำคัญอาชีพนี้ก็สมควรสิได้รับการส่งเสริม บ่แพ้จากอาชีพอื่นนะครับ มื้อนี้ปัญญาลูกอีสานก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวมื้อรุ่นนะครับสิพาไปเบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้องลุ่มน้ำหนองหานอีกหลายๆอาชีพนะครับขอบคุณครับ